อ่ะ Tell me more about fruits and vegetables ก็คือบอกฉันเกี่ยวกับผักและผลไม้หน่อยนะครับคำตอบคือ they can provide many nutrients คือพวกมันสามารถให้สารอาหารที่มีประโยชน์นะครับ You can get many essential vitamin and mineral from fruits and vegetables คือเขาบอกว่าคุณสามารถได้รับวิตามิน และก็แร่ธาตุที่จำเป็นนะครับ จากผักและผลไม้นะครับ However อย่างไรก็ตามครับ some nutrients are rarer or harder to get some from plant-based food บางสารอาหารเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่มันเป็นการที่ค่อนข้างยากที่จะได้จากอาหารที่มันมาจากพืชนะครับ เพราะฉะนั้นก็ This includes protein, iron, calcium, zinc and vitamin B 22 เอ้ย12ครับ22อะไร12นะครับ ก็คือไอสารอาหารที่เขาว่ายากเนี่ยมันคือโปรตีนเหล็กครับ แคลเซียม zinc หรือสังกะสีครับ แล้วก็วิตามิน B12 นะฮะ Make sure to eat balanced diet with a variety of food ก็คือก็ทำให้แน่ใจนะครับว่าคุณกินอาหารที่มีความหลากหลายครับ แล้วก็อยู่ในสัดส่วนที่พอเหมาะนะฮะ And consult your doctor if you have question about your เนี่ยก็คือแล้วก็ปรึกษาคุณหมอครับ ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับโภชนาการของคุณนะครับ ก็นะครับก็อย่าลืมกินผักผลไม้กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งของวิตามิน และก็แร่ธาตุที่เราต้องการครับ แต่ก็อย่าไปกินแบบอาหารกินผลไม้ที่น้ำตาลสูงเยอะมากๆครับ เดี๋ยวน้ำตาลจะเยอะเกินไปนะครับ ก็กินในพอประมาณนะครับอ่ะฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่มาติดตามรับชมกันนะครับ ไว้ครั้งหน้ามีมาฝากกันก็มาติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ